เอาละครับหนทางชีวิตของผม ถ้าทุกคนเห็นผมตอนนี้นะครับ ผมน่าจะกำลังต่อยมวยอยู่สักแห่งหนหนึ่งนะครับ จริงๆผมไปกีฬามหาลัยนะ อันนี้เป็นคลิปคั่นเวลา มันเป็นคลิปดองๆแหละ ก็เป็นคลิปดองเป็นคลิปต่อยมวยนะ ก็ให้เข้ากับสถานการณ์ที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมไปแข่งกีฬามหาลัยอยู่นะครับ มันเป็นกีฬาต่อสู้แหละ ก็ feel นี้แหละ เฮ้ย ซาเอะนะครับ อันนี้ซาเอะนะครับ เขาไม่เล่นบอลแล้วนะครับ เขามาต่อยมวยนะครับซาเอะ <laughs> โอ้โอ้โอ้มึงต่อยกูทำไมเนี่ย โอ้โอ้มั่วดิ เอามาดิโอ้เรียบร้อยล่วงไปแล้ว <laughs> นอกสังเวียนก็เอาเหรอ เล่นไงวะเนี่ย เล่นกล้ามแล้วครับ โอ้โห ฟุตบอลไม่เตะแล้วครับ มาต่อยมวยครับไซเอะของเรานะครับ บอลก็ได้มวยก็เอานะครับคนนี้ <laughs> หรือว่าสเต็ปเท้าคงไม่ใช่ทางออกนะครับ ทางออกอาจจะเป็นสเต็ปหมัดแทนครับเยอะเจ๊งพ่อว่ายกได้ ยกอ่ะก่อนที่เราจะไปขึ้นชกมวยนะครับ เราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนครับ ถึงกล้ามเราจะเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะครับ คนที่หยุดซ้อมนะคือคนที่ยอมแพ้ไปแล้วนะครับ แต่ผมยังนะ นี่ออกหมัดครับ ออกหมัด นี่ออกหมัดนะครับ ออกหมัดนะครับ นี่ดอทได้ครับ ดอทได้ครับอ๋อ power punch ยังกดไม่ได้นะ power punch ต้องให้หลอดตรงกลางเต็มก่อนนะครับ อันนี้มีหลอดอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าถึง 100% น่าจะ power punch ได้อยู่อ่ะ แยบไปก่อนแยบไปก่อน <laughs> เหนื่อยชิบหาย เหนื่อยง่ายจากนักมวยอะไรวะเนี่ย ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าผมเก่งกว่ามันแน่นอน ถ้า <laughs> มันจะเหนื่อยง่ายขนาดนี้หาคู่ชกก่อนดีกว่า มาชกกับผมทีเฮ้ย พี่ไม้ไทสันเอาไหมล่ะ พี่ มาดิ มาดิพี่ มาดิ มาดิ มา พี่ไม้มา อันนี้ดูวิเลจสูตรนะครับอันนี้โอ้ อันนี้ก็วิเลจสูตรเหมือนกันพี่ไม้มา ดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อนครับ ดูเชิงพี่ไม้ก่อนครับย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 ับ ยับไปก่อนครับ ยับไป ยับไปยับใส่คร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 ับ กันครับกันก่อนครับรอเขาเหนื่อย สวนครับสวนมาดิพี่ไม้ พี่ไม้เอามาแล้วพี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้ พี่ไม้เอามาละพี่ไม้ พี่ไม้เอาไหมพี่ไม้เอามาละพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้อีกสักหน่อยไหมล่ะพี่ อย่าไปผมดอทดอทดอทนี่ไงนี่ไงโดนพี่ไม้โดนพี่ไม้โดน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขออนุญาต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 พี่ไม้เย็นพี่ไม้พี่ลมพร อย่าไปก่อนครับอย่าไปก่อนครับอย่าไปก่อนครับอย่าไปก่อนอย่าไปก่อน อย่าไปดิอย่าไปดิ เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้มาดิพี่ไม้เอามาแล้วเอามาแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นนี่ก็มัน power ใส่เรานะครับ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเราก็มี power อะ ล่วงไปดิพี่ไม้โอ้ มันล่วงไปดีพี่ไม้ <coughs> โดนสเต็ปไปดิโดนสเต็ปไปดิไอ้ยาไอ้ยามาดิโอ้อีโมดไปแล้วว่าพี่ไม้กดสตีนะพี่ไม้กดสตีนะเอามาล่ะพี่ไม้ยังไม่เข็ดเหรอ โดนผมไปหนึ่งทีไม่เข็ดเหรอ เปิดไปก่อนนะเปิดไปก่อน มาดิมาดิพี่ไม้เอาดิ ดอดดอดดอดไปกันเล่าดอดกูดอดกูดอดดอดหลบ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 โอ้ชิบหายชิบหายเหนื่อยจะตายจะตายพี่ไม้เจนพี่เจนเบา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 ก่อนอย่าไปอย่าไปอย่าพี่ไม้ไปก่อนครับหยอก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 อย่าหยอกหยอก หยอกหยอก โอเคโดนครับเต็มหน้าแล้วเมื่อกี้ มันไม่มัน สักหน่อยล่อสักหน่อยล่อกลัวมากมั้งกลัวมากพี่ไม้ กลัวมากมั้ง ไอ้มวยวัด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  พี่ไม้มาดิ ผมดอดผมดอดเนี่ยพี่ไม้เขาชาร์จพลังอยู่วะเขาชาร์จพลังอยู่วะเนี่ยชาร์จบ้างครับชาร์จบ้างตอนนี้เลือดเขาเต็มละ อย่าไปก่อนนะครับอย่าไปก่อนอย่าเปิดอย่าเปิดพี่ไม้ ดอดดอดดอดหลบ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 มาดิพี่ไม้ เขามี power พันแล้วนะครับใจเย็นครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน power พันครับ ไอ้เหี้ยโดนมึงกันแล้วมันโดนมึงกันแล้วมาดิมาดิพี่ไม้ เอามาล่อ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 เชี่ยไอ้เหี้ย โกมามึงโกมามึงเหรอโกมามึงเหรอโกมามึงเหรอ โกมามึงเหรอนี่โดนไปดิ เปิดการมาดิเปิดการมาดิ เปิดหน้ามาเปิดมาเปิดแลกกันไปแลกกันไปพี่ไม้พี่ไม้ โอ้ย ไม่เท่าไหร่วะดูยกครับ ยกสามพี่ไม้ยังจะเอาอีกเหรอพี่ไม้มาดิ พี่ไม้มาดิพี่ไม้มาดิพี่ไม้ฮะ เอาล่ะเอามาล่ะ เอามาล่ะพี่ไม้ เอ้ย โดนไหมครับมันเปิดหน้าเปิดหน้าแรกเปิดหน้าแรกเรามวยวนครับมวยวนครับมวยวนครับมวยวน พี่ไม้เล่นหนักพี่ไม้เล่นหนักโดนสวนสวนสวนพี่ไม้ดอทเราดอทเราดอทพี่ไม้เขาหลบมุมนะครับหลบมุมเราขึ้นไปตอดครับตอดหน่อยครับตอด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 สัก 3-4 มันครับ มาดิมาดิ ไอ้ไม้ หลบ หลบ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 นะครับมวยเดินมวยเดินเรามวยเดินครับมวยเดินโอ้ยเหนื่อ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 ยพี่ไม้เจนพี่ไม้ เจนพี่เจนเบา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 ผมเหนื่อยผมเหนื่อย เปิดหน้ามาดิเปิดมาดิเปิดมาดิ super punch super punch ได้เหมือนกันแหละมาดิหมดแล้วหมดแล้วมาดิมาดิมาดิเอามาละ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  เอามาละถึงผมจะเหนื่อยแต่ผมก็ล้มไม่ได้อะแค่นั้นแหละนี่โดนไปเลยครับ 3-0 พี่ไม้ก็ <laughs> ไม่เท่าไหร่วะพี่ จิ๊บจอยว่ะโอ้ยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว จะเป็นลมตายฮะเจนเจนพี่เจนเจนขอโอ้ยเหี้ยล่วงแล้ว ใครมาซ้ำวะ แฟนคลับพี่ไม้เหรอ โอ้ยขออนุญาตพักก่อนแล้วกันธรรมดาครับผมชนะพี่ไม้มาครับพี่ธรรมดาครับธรรมดาครับทุกคนไม่ต้องตบมือครับต้องตบมือครับหนีเต้นโชว์ชนะพี่ไม้นะพี่ไม้ครับเต้นโชว์ครับ บั้นเอวไว้ครับแต่ว่าเราอย่าชะล่าใจนะครับแม้ว่าเราจะชนะพี่ไม้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องฝึกร่างกายเหมือนเดิมนะครับแต่เราฝึกที่แค่ส่วนเดียวก็คงจะไม่ได้อะไรนะครับเราต้องแบบว่าฝึกอย่างอื่นไปด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับคือตอนนี้นะผมน่าจะกำลังโดนกระทืบอยู่ในสนามแข่งนะครับผมเล่นแบบปัญจักสีลัตอะไม่รู้ว่ารู้จักกันไหมนะก็เป็นกีฬาแบบเตะๆต่อยๆอะนั่นแหละก็ feel นี้แหละเอาล่ะหาคู่ชกดีกว่าเฮ้ยมันดูโหดเลยวะมาดิโกมากมั้งล่ะ KO 3อะ KO 3อะ win rate 0เอ้ยอันนี้เด็กใหม่เลยนี่ว่าเด็กใหม่เลยนี่ว่าดูเชิงดูเชิงไปก่อนนะครับดูเชิงไปก่อน ไม่ดูแล้วเชิง ไม่ดูแล้วเชิง ไม่ดูแล้วเชิงมาดิ เอาละ เปิดหน้าแรกครับเปิดหน้าแรกครับเปิดหน้าแรกครับอ๋อนี่ไอ้น้องเนี่ยน้องเปิดหน้าแรกเกินดอดดอดนี่ดอดดอดหลบดอดหลบเฮ้ยกระโดดกระโดดเกือบแล้วเกือบแล้วขึ้นหัวกรรมการ กรรมการครับเมื่อกี้มันขึ้นหัวครับ ต่อยมาดิไอ้น้อง เหี้ยเด็กใหม่เหรอกลัวมากมั้งอ่ะกลัวมากมั้งล่ะยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดอันนี้ครับเดินครับเดินครับ นี่มวยไม่เป็นมวยไม่เป็นมวยโดนพี่สอนโดนพี่สอนไหมล่ะให้พี่สอนไหมล่ะให้พี่สอนไหมล่ะมวยต่อยยังไงอ่ะ ให้พี่สอนไหมล่ะน้อง โอ้ยโอ้ยจะตาย จะเป็นลมตายห่าแล้ว ใจเย็นน้องพี่ว่าเราพักครึ่งดีกว่าน้องก็เหนื่อยพี่ก็เหนื่อยหรือจะเอาอะหรือจะเอาอะมาดิเคียบหมดไอ้สัตว์มาดิ กู เอาไปล่ะเอาไปล่ะเอาไปล่ะ กู super punch เลยเมื่อกี้ โอ้ยเชี่ยมัน super punch เหมือนกันวะหนึ่งครับขอฮิวมาดิเฮียไม่ฮิวแล้วไม่ฮิวแล้วไม่ฮิวแล้วไอ้เหี้ยก่อนที่กูจะน็อกตายกูจะเป็นลมตายก่อนแล้วเนี่ยมาดิมาดิไอ้น้องยัวไปก่อนครับยัวไปก่อนหนึ่งทีนะครับยัวไปก่อนครับยัวไปก่อนนะครับ มาดิมาดิมาดิ เด็กมันยั่วง่ายนะครับเด็กมันยั่วง่าย มันต่อยเปิดหน้าเปิดหน้ามึงงี้โดนพี่ดิโดนพี่ดิโดนมันก็ แลกกันไปดิแลกกันไปดิแลกกันไปดิกลัวมากมั้งเฮ้ยมันเหนื่อยครับมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยตอนนี้เราซัดได้ครับซัดได้ครับมันเหนื่อยครับเราก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยรอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บ กลัวมากมั้งล่ะกลัวมากมั้งล่ะกลัวมากมั้งล่ะ พี่ดอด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 สู้ดอดสู้มาล่ะมาล่ะ ต่อยไหมครับตอนนี้การมันแตกครับการมันแตกการมันแตกครับย้ำครับย้ำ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  โอ้ย เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ว่าได้อยู่โอ้โหก็ชิวๆว่ะน้องไปเรียนมาใหม่นะไปออกกำลังกายไปนี่ดู step เอวพี่แค่ step เอวพี่ก็กินขาดแล้วน้องชนะแล้วก็อย่าชะล่าใจว่าเป็นแชมป์นะครับก็ยังต้องฝึกนะครับนักกีฬาที่ไม่ฝึกฝนนะครับก็แค่นั้นแหละครับพรสวรรค์มันต้องควบคู่กับพรแสวงครับฉะนั้นก็ไปเรื่อยๆครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปดีกว่าหาคู่ชกดีกว่าใครก็ได้ทั่วประเทศไทยนะครับนี่ดูน็อกเอาท์มา6แล้วน้องนี่น็อกเอาท์แค่3เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เปิดหน้า เยอะกลัวมากมึงกลัวมากมึงกลัวมากมึงเหรอกลัวมากมึงเหรอเหี้ย เหนื่อย เจอมวยเดียวกันนะครับเจอมวยมั่วนะครับ มวยมั่วยับไปก่อนนะครับ ตอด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  เอาละเปิดหน้าเปิดมาดิเปิดมาดิเหี้ยเปิดมาดิกลัว เปิดมาดิเปิดมาดิหน้าเปิดมาดิ ชอบจริงชอบจริงนี่ top winner stat นะครับ โอ้ยเราชนะเลยวะแม่งยอมเลย รอบเดียวนะครับ โอ้ย เป็นแชมป์นี่มันเบื่อจริงเว้ย อยู่ต่อนานเดี๋ยวคนมันจะสู้ไม่ได้คนจะกดออกห้องกันเลยหมดนะครับกลัวสู้ผมไม่ได้ สำหรับใครที่กำลังทำอะไรอยู่นะครับเหนื่อยแค่ไหนก็อย่าล้มเลิกความพยายามของตัวเองนะครับผมเชื่อว่าความพยายามจะไม่เคยทำร้ายใครอย่างแน่นอนอย่างเช่นผมนะครับก็ถึงแม้ว่าผมจะซ้อมกีฬาหนักมากๆไปแข่งอะไรเงี้ยผมก็ยังมีคลิปให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ชอบแข่งกีฬาเลยครับผมชอบ YouTube นะครับเอาเป็นว่าก็สำหรับใครที่กำลังทำอะไรอยู่ก็สู้ๆนะครับเป็นว่าบ๊ายบายครับไปแล้วครับเจอกันแค่นี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับในเดือนมกรานี้นะครับ